สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoner War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoner War Addict นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวอีกแล้ว แต่เป็นตัว damage ที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าอยากจะได้มานะครับ ซึ่งก็มีโอกาสได้ไม่ยากได้จากการ Guild War นั่นเอง แต่ก็ต้องลุ้นหน่อยว่าจะได้ธาตุอะไร นั่นก็คือเจ้านี่ครับ Theomars หรือ อิฟริตน้ำนะครับ หลายๆคนนี่ก็กลัวก็หยะแหยงในตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น damage ที่โหดมาก ยิงแรงโดยไม่สนธาตุนะครับ คือปกติคนเขาจะเอาตัวแพ้ธาตุ ไปล่อนะครับ แต่นี่ไม่สนครับ อันนี้ยิงมั่ว ครับ นะครับ ก็ความเก่งของมัน เกิดจาก skill ของมันนะครับ skill 3อันนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดู skill กันทีละอันนะครับ เริ่มที่ skill แรกนะครับ Mega Smash ก็เหมือนเป็นการปล่อยพลัง ออกไปนะครับ พลังเวทมนต์ ก็ มีโอกาส 50% นะครับ ที่จะติดพิษ 2 turn แล้วก็ความแรงก็จะมีผล นะความแรงไอ้ speed ก็จะส่งผลต่อความแรงด้วยนะครับ อันนี้ถ้าอัพ skill เต็มก็มีโอกาสติดพิษสูงถึง 75% เลย ต่อมา skill ที่ 2 นะครับ Triple Crush นะครับ ก็ยิง ปล่อยพลังไป 3 hit มีโอกาส 50% ติดเกราะแตก 2 turn มี cooldown 3 turn นะครับ อันนี้ถ้าอัพเต็มเพิ่มอีก 20% ก็เป็น 70% เลย ถือว่าเกราะแตกแบบค่อนข้างแน่นอนมาก แถมแรงนะครับ ส่วน skill สุดท้ายครับ ทีเด็ด Elemental King นะครับ เป็น Passive Skill ก็ทำให้ skill ของมันนะครับ ยิงไม่แพ้ธาตุใครเลย เหมือนว่าเราชนะธาตุด้วยซ้ำ แถมเวลาโดนโจมตีแบบถึงตายนะครับ จะติด Endure 1 turn นะครับ ก็คือไม่ตาย นี่ buff Endure ขึ้นมา แต่ว่ามี cooldown 10 turn นะครับ skill Lead ก็โหดมากครับ เพิ่ม crit rate ให้ทีมเรา นะครับ monster ทั้งหมด 24% ได้ทุก dungeon ทั้ง arena ทั้งอะไรได้หมด อันนี้ถ้า Awaken แล้วก็จะได้ crit rate เพิ่มอีก 15 นะครับ ก็มาดูเรื่อง rune อันนี้ให้ดู stat คร่าวๆก่อนนะครับ เนื่องจากมันเป็นสาย damage เราก็ต้องเล่น damage อยู่แล้ว เนี่ยครับ ก็จะเน้น Attack crit rate crit damage อะไรประมาณนี้เลย ส่วน rune นะครับ ความเห็นของผม ผมว่า Violence แหละดีสุดแล้ว ส่วนจะเป็น Violence กับอะไรนี่ก็แล้วแต่ option แล้วกันว่า มันจะให้ stat อันไหนออกมาสวยกว่ากันนะครับ ยิ่งถ้าเป็น Violence Counter นะครับ หรือ Revenge นี่ถือว่าแสบมาก ก็มาดู rune ครับ rune ของผมจริงๆก็เห็นกันไปบ้างแล้วแหละ จะเน้นช่อง 2 นะครับ จะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ช่อง 4 เป็น Crit Damage นะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็น Attack Percent ผมใส่ Blade นะครับ ลืมบอก Blade ออฟลองตรงนี้พยายามหา crit rate crit damage แล้วก็ Attack Percent นะครับ มาเยอะๆ speed นี่ก็แล้วแต่คนนะครับ ถ้าเล่น speed เยอะๆก็ดีแหละ แต่ผมอยากให้มันออกหลังตัวเกาะแตกอย่างอินุนะครับ ก็พยายามทำ speed ให้มันต่ำกว่า นี่ครับ นี่คือ stat จาก rune คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็คือ stat อีกทีหนึ่ง โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไป arena นะครับ ไปล้างปีกกันสักหน่อย นี่ ก็ใช้ทีมนี้เลยครับ เอาอีฟิตน้ำไปล้างปีก เดี๋ยวจะลองตีแบบ ทีมเดียวไปเลยนะครับ ไล่ไปทั้งหมดทั้งหน้ากระดานเลย นี่เราควรจะ เล่นงานใครก่อนดีครับ พีไฟครับ โอ้ลืม ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เรียงลำดับ speed ก็พีไฟ อินุแสง วาไฟ แล้วก็อิฟิตนะครับ ให้ตัวเกาะแตกอย่างวาไฟกับอินุเปิดก่อน ทั้งสองตัว เราได้มีโอกาสยิงหนักๆนะครับ อย่างทีมนี้เราไม่ต้องกลัววาน้ำอะไรมาก เพราะว่ามันจะ ไปตีธาตุไฟของเรา ซึ่งเป็นพีชกับ วาไฟ ซึ่งแข็งๆทั้งนั้นนะครับ EX ให้ไปเลย 2-3 ทียังไงก็ไม่ตายครับ ครับ เก็บพัดลมได้ก็จบ ออโต้ได้เลย เรียบร้อยไป1ดาบครับ จริงชุดบุกอันนี้ก็เป็น ชุดที่ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้เราก็ เห็นอีฟิตมันกำลังจะออกตัวแล้วก็กันไว้ก่อนนะครับ ผมจะฆ่าตัวเกาะแตกก่อนนะครับ ก็คืออินุ ที่ผมตีแบบไม่ดูแล้วกัน ถ้าแพ้ก็แพ้ <laughs> จะลองดูว่าทีมเดียวมันจะไปลุยได้แค่ไหนนะครับ ตามด้วยอีฟิตมืดครับ เหมือนเดิมครับ บีดมังเป็นธาตุไฟมันก็จะไม่ตีตัว damage ผม ซึ่งตราบใดที่ไม่ตี 3 ตัวที่เหลือถึกหมดนะครับ ผมก็ไม่ตายง่าย มีตัวฮิว2ตัวอยู่แล้ว ถ้าตายไปวาไฟก็ชุบได้อีก นะครับ จริงๆผมก็อยากมีคอมโบที่แบบโจ๊กลมมาสาดอะไรกับเขาบ้าง แต่ก็ เราไม่มี <laughs> เรามีแต่ทีมบุกแบบเดี่ยวๆแบบนี้ ก็ต้องค่อยๆตีไปนะครับ เบอร์อีกแล้ว เต็มหลอด เนี่ยเรียบร้อยครับ ติด EX พอดี นี่ครับ ไล่ไปเลย ก็ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องหยุดดูเกจก่อน จริงๆทีมนี้ผมเปลี่ยนเอาวาลมมายิงน่าจะง่ายนะครับ ไม่เป็นไร เราใช้ทีมเดียว นี่ผมจะฆ่าตัวชุบมันก่อนนะครับ เดดไนท์ลม หนักๆตายไหม โอ้โห ตายด้วย แล้วก็ตามด้วยอีฟิตมืดครับ เรียงลำดับไป ที่ต้องฆ่าอีฟิตมืดก่อนเพราะไม่ชอบที่มันกระโดดมาสตันแบบนี้ครับ ตามด้วยพัดลมครับ พีน้ำมันตัวคนเดียวน่าจะทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วครับ ต้องช็อตผมสัก 30 ทีถึงจะตาย โอ้โห อีฟิตน้ำจะแพ้ทางพัดลมอยู่เหมือนกันนะครับ โดนแกนซิ่งทีนี้เบื่อเลย เขาว่ากันว่ามันถึกใช่ไหมครับ แต่อยู่ต่อหน้าอีฟิตน้ำว่า ไม่มีประโยชน์ครับ ตัวนี้เลดไม่ร้อยด้วย เรียบร้อยครับ โอ้ยกิฟลม เกลียดจริงๆ เกลียดโคตรๆ โอ้ยไม่ทันอีก นึกว่าจะเร่งแซงได้ โอ้โห เซ็งเลย อ้าว คายครับ ใสครับ เหมือนเดิมครับ ไล่ลำดับไป อินุ ผมชอบฆ่าอินุแสงก่อน มันน่ารำคาญนะ แสงตาย ชุบขึ้นมาสิครับ เรียบร้อยครับ เสร็จไปอีกหนึ่ง เจอคลิปลมเมื่อกี้ตกใจเลย นี่ผมเข้ามาแบบไม่ได้ดูเลยนะว่า มีตัวอะไรบ้าง จะไล่ออโต้ เอ้ย จะไล่สู้ไปจากล่างไปบน เรื่อยๆเลยนะ จนหมดกระด้าน น่าใช้เวลาพอควรนะครับ โอ้เนี่ยเราดูสปีดมังกรไฟมันช้ามาก ถ้าเราไม่โดนอีฟิตน้ำมันฆ่าก่อน พีทผมจะวนมากลางโล่ได้ทัน นี่ผมเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ นี่ครับกลางโล่ทัน แต่ว่ามังกรมันก็ไปแล้วไม่ต้องไปกลัวมันละ สำหรับทีมอีฟิตน้ำนะครับ ทีมที่น่ากลัวก็จะเป็นพวก ธาตุลมอะครับ <laughs> อย่างกิฟลมอะไรอย่างนี้ บีดลม ไม่ได้ ผมก็จะเลี่ยงนะครับ มันก็มีโอกาสชนะแหละ เพราะว่าทีมเราแบบค่อนข้างเซฟ มีตัวฮิลตัวชุบพร้อม แต่บางทีก็ โดนกิฟลมนี่ถ้าเร็วๆทั้งทีมนี่ ไม่ทันครับ ชุบไม่ทัน ชุบมาแล้วก็ตาย โอ้กิฟลมอีกแล้ว โอ้โห โชคดีนะเนี่ย มันไม่แช่เรา นี่ผมจะเก็บ DK ก่อนนะครับ โอ้ ไม่ตายด้วย ชิบหาย เพราะว่า DK มันมีสกิลคือถ้าเพื่อนตายมันจะยิ่งตีแรงนะครับ เพื่อนตายเยอะมันจะยิ่งหนัก ต้องเล่นมันก่อน ให้มันตายก่อนเพื่อนนะครับ นี่น่าจะบาง จริงด้วยครับ ซิลน่าจะบาง ดีครับ อีนุเกาะแตกมันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับอีฟิตน้ำผม ไปลุมอีนุต่อไป ตัวคนเดียวแล้ว ว่าไปก็น่าปั้นเหมือนกันนะคลิปลม ถ้าบอดี้สแลมมันนี่แสบจริงๆ โอ้ บีดลมครับ อันนี้เป็นกรณีพิเศษผมจะฆ่าบีดลมก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันมาฆ่าอีฟิตน้ำผม อ้าว เปลี่ยนเป้าดิครับ แต่แบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป้าฮะ กลับมาต่อ <laughs> โอ้ย ชิเมล่าไฟจริงๆ เหมือนมันจะ เล่นยากนะครับ ต้องใช้ทั้ง HP ทั้งโจมตี แต่ก็อยากได้มาไว้ลองเล่นเหมือนกัน แป๊บ ชนะแล้วครับ เหลืออีก3ปีก โอ้โห ลมล้วน <laughs> ข้ามได้ไหม <laughs> โอ้ย เอาใครก่อนดีวะ เยอะไหมเนี่ยเลือด เอาไอ้นี่ก่อนแหละ ไอ้ เยี่ยม โอ้โห เกือบเหมือนกัน โอ้ย แน่ ซ้ำอีก แน่ โอ้ย อีฟิตน้ำ ก่อนตาย เช็ด <laughs> ถ้าตามหลักสากลเมื่อกี้ อีฟิต ต้องตายหาไปแล้วนะครับ อันนี้ดวงดี ดวงดี ชุบเลยแล้วกัน โอ้ย เชีย <laughs> โอ้ย ตรงนี้ลอยเทิร์นดีกว่า ไม่เป็นไรครับ ดวงเรามี ผมออโต้เลยแล้วกัน รอมันชุบขึ้นมาฆ่า เห็นไหมครับ เราไม่ควรเอาตัวแพ้ธาตุไปสู้กับ ตัว เราไม่ควรเอาตัวธาตุน้ำไปสู้กับธาตุลมเยอะๆนะครับ อันตรายมาก อ๋อ จริงๆที่เราแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าเราได้บัฟมาเยอะแล้วนะครับ มีพิกซี่ด้วย ฟุ้งฟิ้งเชีย โอ้โห เลเวลน้อยแต่ถึก ปกติเราจะฆ่าอีฟิตน้ำก่อน แต่อันนี้ ชิลแล้วฮะ ไปฆ่าที่หลังสุดบ้าง อีกสุดท้ายแล้วครับ ฆ่าใครก่อน อีฟิตน้ำเหมือนเดิมแล้วกันครับ มันจะเร่งแซงได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ โอ้โห ไม่ยากครับ จริงๆแล้วตรงนี้มันอยู่ในช่วงดาวทองด้วยครับ ก็เลยไม่ยากมาก ช่วง2ทอง นี่ฟิตน้ำผมยิงแรงๆ เป็น damage ที่เจ๋งมากๆครับ ใครที่ แลกแต้ม guild war ได้มาก็ถ้ายังไม่มี5ดาวตัวอื่นก็ทำไว้เถอะครับ ให้มันกิน skill ไปเลย พอ skill เต็มแล้วโหด กว่าเยอะ นี่ครับ คลิปนี้ก็อาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นทีมเดิมๆที่เห็นกันอยู่แล้วครับ นี่มาล้างปีกเล่น ร้อยชั้นยังไม่จบเลยนะครับ โอ้แต้มน้อยเชียว เนี่ยครับทีมบุกของผมนะครับ เห็นแบบนี้ ปีที่แล้วได้ดาวแดงด้วยนะครับ ตีไปแค่ 80 ปี นี่ขออวดหน่อยละกัน 80 ปีเด้งขึ้นมาได้ดาวแดงพอดีนะ ส่วนวีคนี้ตีไป 27 ปีแล้วครับ วันนี้วันพฤหัสแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นทีมบุกอารีนานะครับ ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพแหละ ตีได้ถึงพวกดาวแดง 2 ดาวแดงก็พอไหวอยู่ แต่เลือกบ้านเข้าหน่อยละกัน เพราะพวกนั้นแม่งโหด นะครับ สำหรับ คราวหน้านะครับ ผมว่า จะเก็บใบส้มสัก 50 ใบ มาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เปิดแบบสดๆเลย มีแสงมืดอีก อันนี้ถ้าจบ100ชั้นแล้วเดี๋ยวก็จะได้รีเจนมา แล้วก็แสงมืดอีกใบหนึ่ง รอครบ 50 ใบเปิดแน่นอนครับ มีหินมโนด้วย เฮ้ย หินมโนอีก 3 วันเอง ฟินิกซ์ด้วย อันนี้ไม่เปิดแล้วกัน เดี๋ยวผมไปแอบเปิดคนเดียว โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะมีแค่นี้แหละ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามตอนต่อไปนะครับ หรือว่าถ้ามีคอมเมนต์อยากให้รีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย